เอาละครับสำหรับเซิร์ฟทดลองของเกมโหมด Descent หรือว่า พี ที เอส ในครั้งนี้มันก็มาพร้อมกับไอเทมใหม่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของ Exotics Gear Set Brand Set สำหรับ Season หนึ่ง Year ห้า ของเกม Division ซึ่งไอเทมต่างๆ เหล่านี้มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยใน Takeshi Special Report ครับ ซึ่งสำหรับไอเทมใหม่เราจะไปเริ่มกันที่ปืน Exotics ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Saint Elmo's Engine สำหรับปืนตัวนี้นะตอนนี้ในเซิร์ฟทดลองนั้นมันไม่ได้มีstat และไม่มี Talent บอกเรา แต่ถ้าว่าในส่วนของ mod เราก็ได้เห็นแล้วว่ามันใส่มาเป็น mod Critical Hit Damage ที่ Scope Magazine บวก สามสิบ นัด ที่grip มือของเราก็ให้เป็น Weapon Handling และที่ Muzzle Mod ใส่มาเป็น Critical Chance ให้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าเรายังไม่เห็นในส่วนของค่า stat ต่างๆ ที่มันควรจะมีนั้น แต่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งนั่นคือในส่วนของ Talent ของมันที่ควรจะมี Talent ที่ควรจะมาพร้อมกับปืนกระบอกนี้มันมีชื่อว่า Atom S ซึ่ง Talent มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิงโดนศัตรูนั้น เราจะได้ stack หนึ่ง stack ต่อ หนึ่งนัดที่เรายิงโดนศัตรู เมื่อไหร่ก็ตามที่ stack ตรงนี้มันครบ ร้อย stack เมื่อไหร่ กระสุนใน magazine ของเราทั้งหมดจะเป็นกระสุนช็อคทั้งหมดสำหรับไอเทม Exotic อันที่ สอง นั้นมีชื่อว่า Shocker Punch สำหรับซองปืน Exotics ตัวนี้มันมาพร้อมกับ Core Attributes ที่เป็นค่า stat สีฟ้าหรือว่า Armor และ Attributes ข้างล่างให้มาเป็น Explosive Resistance และ Hazard Resistance ซึ่งเจ้าตัวซองปืนตัวนี้มันมาพร้อมกับ Talent ที่มีชื่อว่า Defibrillator Talent นี้มันบอกเลยว่า ถ้าเราใส่ซองปืนแดงตัวนี้เข้าไป มันจะลดระยะเวลาในการที่เราจะถูกช็อกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าแหล่งที่มาของช็อคนั้นมันจะมาจากแหล่งไหนก็ตาม part ที่ สอง มันบอกต่อว่าถ้าเราถือโล่แล้วใส่ซองปืนนี้อยู่มันจะเพิ่ม melee damage ให้กับเราอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และใน part สุดท้ายมันเขียนบอกว่าถ้าเราใช้ควบคู่กับอีกไอเทมหนึ่งที่มีชื่อว่า Senate นั้น มันจะให้ melee damage เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงศัตรูที่เราสามารถตีด้วย melee ได้นั้น มันจะช็อคศัตรูตัวนั้นๆและช็อครัศมีรอบๆตัวของศัตรูนั้นเป็นระยะ ห้า เมตร สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตกันนั่นคือในส่วนของไอเทมที่มีชื่อว่า Senate ที่เขาพูดถึงอยู่ในนั้น มันเป็นชื่อ placeholder ของปืน Saint Elmo's Engine นั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ซองปืนตัวนี้ควบคู่กับปืน Exotics ใหม่ เมื่อเรา melee ศัตรู นอกเหนือจาก damage ที่เราสามารถทำเพิ่มได้ ศัตรูและรัศมี ห้า เมตรของศัตรูจะถูกช็อต ไอเทมถัดมาอยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Gear Set สำหรับ Gear Set ในครั้งนี้มันมีชื่อว่า Paladin ถ้าให้ผมสรุปการทำงานง่ายๆของ Gear Set Paladin ตัวนี้ มันจะเป็นตัวที่สามารถ counter สาย skill และสาย ซี ซี ต่างๆ ได้ใน PvP เป็นอย่างดี ทางฝั่งของ Gear Set Bonus มันเอง Gear Set Bonus สอง ชิ้นมันจะให้ Hazard Protection สามสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ครบ สาม ชิ้นเราจะได้ Repair Skill หรือ Skill Repair สี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อเราใส่ครบ สี่ ชิ้นเราจะได้ Talent ที่มีชื่อว่า Charging และ Charge สำหรับ Talent ตัวนี้มันมีการทำงานอยู่ สอง ส่วนด้วยกันส่วนแรกนั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใน Combat และเราไม่ได้อยู่ใน Cover ตัวเราเองจะได้ Charge เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวินาที ซึ่งสำหรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ Charge ที่เราได้ตรงนี้มันจะลด Damage จาก Skill ที่จะทำกับเราทั้งหมด สูงสุดได้ถึง ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์และใน part ที่ สอง ตรงนี้มันบอกต่ออีกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บชาร์จของเราเต็มแล้วนั้น เราจะได้ buff ซึ่ง buff อย่างแรกที่เราจะได้นั่นคือเราจะไม่สามารถได้รับผลกระทบของ debuff ใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เราเดินช้าลง หรือการหยุดชะงักยกตัวอย่างเช่นโฟมเป็นต้น และมันยังเขียนต่อว่า Hazard Protection ของเราที่เรามีทั้งหมด รวมไปถึง buff ลด skill damage ที่เราได้เก็บมานั้น มันจะเอาไปให้เพื่อนเป็น buff ทั้งทีมของเราเป็นเวลา สิบ วินาที และใน part สุดท้ายมันบอกว่าถ้า buff ของเราหมดไปแล้ว แล้วเรายังอยู่ใน combat และอยู่นอก cover อยู่ การทำงานของการเก็บ charge ใน part แรกมันจะเริ่มทำงานอีกทันที สำหรับ talent ที่ถูกผูกมาในเสื้อมันมีชื่อว่า overcharging talent นี้มันบอกเลยว่ามันจะเพิ่มจำนวน cap ของ skill damage protection หรือการลด damage ของ skill ที่เราสามารถเก็บได้จาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โน้ตนะครับ การที่เขาเพิ่ม cap ตรงนี้มันหมายความว่าระยะเวลาที่เราใช้ในการเก็บ charge จนเต็มเพื่อทำให้ talent มัน proc นั้น มันก็นานขึ้นเช่นเดียวกัน และในทางกลับกันในส่วนของกระเป๋าของ Gear Set Paladin นั้นมันก็มี talent ที่ถูกผูกไว้ที่มีชื่อว่า Safe Charging สำหรับ talent นี้มันบอกว่ามันจะเพิ่มจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถได้ต่อ หนึ่ง วินาทีจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการทำงานของ Gear Set Paladin นี้นั้น ถ้าเราดูจาก talent ของมัน นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้เวลาเก็บ buff ทั้งหมด สิบ วินาที และตัว buff เองก็จะอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นคือระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บ buff เพราะระหว่างที่เราเก็บ buff ตัวนี้อยู่นั้น เราจะไม่ได้ buff ที่จะมาป้องกันตัวเรา ซึ่งหนึ่งสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อทำให้เก็บ buff ตัวนี้เร็วขึ้น นั่นก็คือการที่เราจะใส่ Gear Set Paladin ที่กระเป๋าเพื่อเพิ่มจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราได้ต่อ หนึ่ง วินาทีทำให้จำนวนระยะเวลาเก็บ buff จาก สิบ วินาทีลดเหลือ ห้า วินาที และตัว buff มันยังคงที่อยู่ที่ สิบ วินาที ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำถ้าเราต้องการใช้ buff ให้ได้เร็ว ทางฝั่งของ Brand Set เองนั้นมันก็มี Brand Set ใหม่เข้ามาที่มีชื่อว่า Electric ซึ่งสำหรับ Brand Set ตัวนี้ ถ้าเราใส่เพียง หนึ่ง ชิ้นเราจะได้ Status Effect สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ครบ สอง ชิ้นเราได้ Shock Resistance ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อเราใส่ครบ สาม ชิ้นเราจะได้ เอส เอ็ม จี Damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสำหรับ Name Item ในเสื้อของ Brand Set นี้นั้นมันให้มาเป็น Talent Perfect Companion Talent นี้มาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ภายในรัศมี สิบ เมตร ของเพื่อนหรือ skill เราจะได้ Total Weapon Damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตไว้เกี่ยวกับ Talent Companion นั่นคือโดยปกติแล้วตัวธรรมดานั้นมันจะถูกล็อกอยู่ในกระเป๋า แต่ถ้าว่าในเคสนี้ตัว Perfect Companion มันถูกล็อกอยู่ในเสื้อ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีโอกาสที่สามารถใส่ Talent เดียวกันซ้ำกันได้ สอง ที่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคอยจับตามองใน พี ที เอส ต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรสำหรับ Brand Set Electric นั้นมันก็มี Name Item อีกตัวหนึ่งในกระเป๋าที่มีชื่อว่า Lavoisier สำหรับ Name Item ตัวนี้นั้นมันมาพร้อมกับ Talent ที่มีชื่อว่า Perfect Galvanize สำหรับ Talent นี้มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้ศัตรูติด Blind Ensnare Confuse Shock เราและเพื่อนของเราที่อยู่ในรัศมี สามสิบ เมตรของศัตรูตัวนั้นจะได้โบนัส Armor เทียบเท่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Armor ของเราเป็นเวลา สิบ วินาที และทางฝั่งของปืน Name Item ที่มาในครั้งนี้นั้นมามา สอง กระบอกด้วยกันกระบอกแรกนั่นคือ Cabaret กระบอกที่ สอง มีชื่อว่า Big Show สำหรับกระบอกแรกนั้นมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ เอ็ม พี ไฟว์ เอส ที และในส่วนของ Big Show นั้นก็เป็นอีกหนึ่ง variation ของ เอ็ม จี ห้า ซึ่ง Talent ที่มันมานั้นมันมีชื่อว่า Perfect Thunder Strike ทั้งคู่ สำหรับ Talent นี้มันบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูติดช็อค เราจะทำ damage กับศัตรูที่ติดช็อคได้เพิ่มสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อแตกต่างระหว่าง Talent Thunder Strike กับ Talent เก่าอื่นๆ ที่เราสามารถทำ damage กับศัตรูเพิ่มได้ถ้าศัตรูติดสถานะต่างๆ นั้น นั่นก็คือในส่วนของ part ที่ สอง ของ Talent นั้นมันจะไม่มียกตัวอย่างเช่น Sadist สำหรับ Sadist เองนั้นนอกเหนือจากการที่เราสามารถทำ Weapon Damage ได้กับศัตรูที่ติดสถานะ Bleeding แล้วนั้น หลังจากที่เราฆ่าศัตรูไปแล้ว สาม ตัวตัวที่ สี่ มันการันตีว่ายังไงก็ตามศัตรูตัวนั้นจะติด Bleeding ถ้าเรายิงโดนมัน แต่ทางฝั่งของ Thunder Strike หรือว่า Perfect Thunder Strike นั้นมันไม่มี part นี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ Talent Thunder Strike ครับ และ Talent สุดท้ายหรือว่าสิ่งสุดท้ายที่ผมได้ไปเจอ นั่นคือในส่วนของโหมด Descent นั้นมันได้มี Talent Exotics มาใหม่อีกหนึ่งอันที่มีชื่อว่า Blind Justice ที่ยังไม่ได้ผูกถูกกับปืนอะไรเลย หรือว่าไอเทมอะไรเลยในเกมสำหรับการทำงานของ Talent นี้มันบอกว่าหลังจากที่เราทำลายจุดอ่อนของศัตรู หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูแล้วนั้น กระสุนนัดต่อไปเราจะสามารถทำ damage เพิ่มได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์และถ้านัดที่เราได้ Weapon Damage เพิ่มมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นสามารถฆ่าศัตรูได้ Talent ตัวนี้มันจะทำการเติมกระสุนให้เต็ม magazine ของเรา และกระสุนใน magazine นั้นๆทั้ง magazine จะได้ Weapon Damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์การที่เราสับปืนออกจากปืน Exotic ตัวนี้เป็นปืนอื่น buff ตัวนี้จะหายไป เอาละครับก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับรวมไอเทมใหม่ที่มาใน พี ที เอส สำหรับ Year ห้า Season หนึ่ง กับผมทาเคชิในวันนี้ไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe แล้วเดี๋ยวพบกับผมทาเคชิใหม่ในคราวหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนในเพียงนี้กราบสวัสดีครับ